อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed HEAT กันอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็จะมาแต่งรถให้ดูกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้จะแต่งเป็นเจ้า Honda Civic Type R คันนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าขอกันมาเยอะมากเลยนะครับสำหรับ Honda Civic เนี่ยครับขอกันมาแบบเยอะแบบเยอะมากอะนะครับพี่ครับพี่ครับแต่ง Civic ให้ดูนะครับพี่พี่ครับพี่ครับแต่ง Civic ให้ดูนะครับผมนะครับผมก็ไม่ได้แต่งให้ดูสักทีหนึ่งนะครับวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะมาแต่ง Civic ให้ดูกัน ซึ่งสำหรับ Civic คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น Civic อะไรนะรหัส EK9 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้เป็นแฟน Civic ซะด้วยนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะสำหรับรหัสของ Civic มันมีเยอะมากนะครับมีทั้ง EK EG EF อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคันนี้จะเป็นรหัส EK9 นะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะแฟนๆ Civic อย่าเพิ่งด่าผมนะครับใจเย็นนะครับผมไม่ใช่เป็นแฟน Civic ขนาดนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่เรื่องของเครื่องยนต์ก่อนเลยแล้วกันนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเครื่องเดิมจะเป็นเครื่อง 182 แรงม้า 1.6 ลิตร 4 สูบเรียงนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เสียงก็ จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda และเสียงประมาณนี้ นะครับ ซึ่งเจ้าคันนี้เนี่ยจะวางเครื่องใหม่ได้นะครับ วางเป็น โรตารี่ก็ได้นะ วางเป็น 4 สูบนอนก็ได้ หรือจะวางเป็นV8 ก็ยังวางได้นะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยเครื่องที่เอามาวางได้เนี่ยแรงที่สุดเท่าที่จะวางได้ก็คือจะเป็น V8 ตัวนี้ ซึ่งสามารถอัพได้สูงสุดถึง 800 แรงม้า ซึ่งก็เมื่อเทียบกับคันอื่นๆที่ผมเคยแต่งเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะคันอื่นๆเนี่ยวางได้ยัน V12 นะครับแต่งทีนี่แบบได้เป็นพันแรงม้าเลยนะแต่คันนี้สุดแค่ V8 นะแต่งได้มากสุดก็แค่ 800 แรงม้าเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเรื่องของเครื่องยนต์ของคันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นมากนะอาจจะไปเน้นที่เรื่องของเสียงแทนแล้วกันนะซึ่งถ้าเราเน้นเรื่องของเสียงเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องใช้เป็นเครื่องเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องเดิมเนี่ยเสียงมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วใครเป็นแฟน Civic ก็จะรู้นะแฟน Honda ก็จะรู้ว่าเสียงเครื่องของ Honda เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่เปลี่ยนแล้วกันนะอยากจะฟังเสียง VTEC นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็นเครื่องเดิมไว้แล้วกันนะไม่เปลี่ยนเครื่องนะถึงเครื่องเดิมมันจะอัพได้สูงสุดแค่400 กว่าแรงม้านั่นเองแต่ก็ไม่เป็นไรนะอย่างที่บอกคันนี้เราจะเน้นเสียงนะครับไม่เน้นความแรงมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่เป็นเครื่องเดิมไว้แล้วกันนะเป็นเครื่องแค่182แรงม้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปอัพเพิ่มได้อีกเป็น400กว่าแรงม้าโอเคเดี๋ยวเราไปอัพเครื่องอะไรดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่เรื่องของ crankshaft กันก่อนเลยนะครับก็อัพสุดให้หมดนะครับเพื่อให้มันแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะ แล้วก็ECU นะครับก็อัพสุดไปเลยนะครับ Ultimate Plus ใส่ไป แล้วก็เรื่องของ Cooling นี่ครับเหมือนกันใส่สุดทุกอย่างนะครับ Ultimate Plus ไปเลย แล้วก็ระบบถ้อยเสียนะครับก็เป็น Ultimate Plus ไปเลยนะครับโอเค แล้วก็เรื่องของระบบอัดอากาศนะครับพวกเทอร์โบกับ Supercharge คันนี้ใส่เป็นอะไรดีอะใส่เป็น เทอร์โบแล้วกันนะใส่เป็นเทอร์โบเดี่ยวหรือคู่ดีผมว่าใส่เป็นเดี่ยวได้ดีกว่านะเพราะว่าเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยเสียงมันจะจัดจ้านมากกว่าเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องอีกทีฟังเสียงอีกรอบก็ได้นะครับอยากจะฟังเสียงเทอร์โบ นี่ครับผมถ้าเราใส่เป็นเทอร์โบเดี่ยว นี่เสียงมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เสียงมันจะค่อนข้างจัดจ้านนิดนึงนะเทอร์โบเสียงมันจะค่อนข้างชัดนะครับแต่ถ้าเราใส่เป็นเทอร์โบคู่เนี่ยเสียงจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับเสียงมันจะแบบ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะผมว่าเสียงเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยจะดูฟังดูเพราะกว่า เสียงเทอร์โบมันลั่นกว่าพูดง่ายๆนะครับผมก็จะใส่เป็นเทอร์โบเดี่ยวไว้แล้วกันนะครับผม โอเคใส่ป้าย เรียบร้อยนะดับเครื่องนิดนึงโอเคแล้วก็เรื่องของระบบไนตรัสเนี่ยคันนี้ใส่เป็นถังเล็ก5ถังแล้วกันนะครับระดับ Ultimate ไปเลย แล้วก็มาดูกันที่เรื่องของ Suspension กันบ้างนะครับคันนี้ก็จะใส่เป็น Track Suspension นะครับผมระดับ Super ไปเลยนะครับโอเคใส่ป้าย แล้วก็เรื่องเบรกนะครับอัพให้สุดไปเลยนะครับเอาเป็นเบรกระดับ Elite ไปเลย โอเคแล้วก็เรื่องของตัวยางนะครับยางเราใส่เป็นยาง track แล้วกันนะครับเป็นยาง track ระดับElite แล้วกันนะ โอเคใส่ป้าย เพื่อการเกาะถนนนะครับ แล้วก็เรื่องของคลัตช์นะครับคลัตช์เราใส่สุดไปเลยนะครับเป็นคลัตช์ระดับ Elite Plus ไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วก็เรื่องของเกียร์นะครับเกียร์เดิมจะเป็นเกียร์5 speed นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น4 speed ก็ได้6 speed ก็ได้หรือจะเป็น7 speed ก็ได้นะ ว่ะใส่เป็นเกียร์แบบไหนดีนะครับ เอาเป็นเกียร์7 speed แล้วกันนะเพราะว่าเกียร์7 speed เนี่ย status มันเพิ่มทั้งเรื่องของ High Speed แล้วก็ Acceleration เลยนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยอย่าง6 speed เนี่ยได้แต่ Acceleration นะแต่ว่า High Speed จะลดลงนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ย7 speed ให้ดีที่สุดนะครับก็ใส่เป็น7 speed ไปแล้วกันนะครับโอเคใส่ไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของ Differential นะครับ Differential เราก็ใส่เป็น Track Differential แล้วกันนะระดับ Super โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากแต่งเสร็จแล้วแรงม้าคันนี้ก็จะอยู่ที่489 แรงม้านะครับเร่ง0ถึง100 ได้ภายใน 2.87 วินาที แล้วก็ torque อยู่ที่ 416 นิวตันเมตรนะครับ top speed 370 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็พูดตามตรงว่าคันนี้อาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับคันก่อนๆที่ผมเคยแต่งเนาะคันก่อนที่ผมเคยแต่งเนี่ยมันระดับพันแรงม้ากันทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ระดับของรถนี่อยู่ที่ 400 บวกกันทั้งนั้น แต่ว่าคันนี้เนี่ยระดับอยู่ที่ 328 เท่านั้นเองนะครับซึ่งเอาตรงก็คันนี้อาจจะไปเน้นเรื่องของการเอาไว้ขับเล่นชิลๆฟังเสียงเครื่องนะครับอาจจะไม่ได้เอาไปเน้นแบบแข่งกับพวกระดับ hypercar ขนาดนั้นนะครับเอาไปแข่งกับระดับ hypercar น่าจะไม่ไหวอยู่แล้วคันนี้นะครับดูจากสเปคแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าเอาไว้เน้นขับชิวๆแล้วกันนะฟังเสียงเครื่องชิวๆคันนี้โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไป ดูกันที่เรื่องของของแต่งภายนอกกันบ้างดีกว่านะครับมาดูกันที่เรื่องของของแต่งภายนอกกันนะครับมาดูกันที่เรื่องของสีและลายกันก่อนนะเพราะว่าคันนี้ผมไปหาไว้รอแล้วนะครับไปหาโหลดจาก community ไว้รอแล้วก็จะเป็นสีและลายตัวนี้นะครับสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมไปหาโหลดมาจาก community นะครับแล้วก็มาแต่งเองเพิ่มนิดหน่อยนะครับมาเพิ่มในส่วนของฝากระโปรงนะครับใส่เป็นฝากระโปรงคาร์บอนแบบนี้นะครับแล้วก็ผมก็ใส่เพิ่มตรงไอ้ลายด้านข้างเนี่ย Speed Hunter ใส่เข้าไปนะครับก็ลายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นสีเหลืองนะครับประมาณนี้เลยโอเคใส่เป็นลายตัวนี้ไปแล้วกันนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่เรื่องของชิ้นส่วนชิ้นแต่งต่างๆกันต่อเลยนะครับ มาที่ body นะครับ มาดูกันที่เรื่องของด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าเริ่มกันที่ด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ Windows นะครับ คันนี้ปรับแบบใสสุดเหมือนเดิมนะครับ ผมชอบแบบใสสุด แล้วก็เรื่องของ hood ฝากระโปรงหน้าก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็ฝากระโปรงอะไรวะเนี่ยนะครับ มันเหมือนเป็นแบบเป็นเบาะหนังยังไงไม่รู้อะอยู่ด้านหน้านะครับ ดูแปลกๆไงไม่รู้อะมันคืออะไรวะเนี่ย ผมไม่เคยเห็นฝากระโปรงแบบนี้เลยอะนะครับ ดูแปลกดีอะมันดูแบบ ไม่ใช่คาร์บอน ไม่ใช่วัสดุปกติที่ทำฝากระโปรงทั่วไปอะมันดูจะเป็นเหมือนหนังเหมือนเบาะอะไรสักอย่างอะมาหุ้มที่ฝากระโปรงอีกทีอะมันดูแปลกเกินไปวะผมไม่เอานี้แล้วกันนะ ข้ามไปแล้วกันโอเค อันนี้เป็นช่องนะครับ เป็นเจาะรูระบายอากาศด้านบนนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศเหมือนกันนะ เป็นช่องใหญ่ช่องเดียวไปเลยนะโอ้อันนี้สวยนะ เป็นช่องใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าช่องนี้ดูใหญ่กว่ากว้างกว่าอันนี้นะ ผมว่าอันนี้น่าจะกำลังดูสวยเลยนะ ผมใส่ไปอันนี้ไปแล้วกันนะครับ โอเค ใส่ไปเรียบร้อย ต่อมามาดูกันที่เรื่องของ front bumper นะครับ front bumper ก็จะมีเป็นของแต่งให้เลือกอยู่ 3 แบบนะ จะมีของ Honda เองนะ ซึ่งจะคล้ายๆของเดิมเลยนะอันนี้แต่จะมีไฟเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้จะคล้ายๆนี่เหมือนกันนะ แต่จะไม่มีไฟนะ จะเป็นช่องอากาศแทนนะครับ แล้วก็จะมีของ Speed Hunter นะ เฮ้ยสวย ดูแบบเป็นรถซิ่งดีนะอันเนี้ยนะครับผม เออว่าใส่เป็นของ Speed Hunter ไว้แล้วกันนะ โอเคใส่ไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูกันที่เรื่องของ splitter นะ splitter ใส่เป็น splitter ตัวไหนดีนะ จริงๆ ผมว่า splitter อันนี้อันแรกก็น่าจะดูสวยนะ เออนี่น่าจะดูโอเคนะครับ หรือเราไม่ใส่ดีวะ ผมว่าไม่ใส่ก็ดูสวยนะ โล่งๆแบบนี้ไปเลยก็โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ splitter ผมไม่ใส่แล้วกันนะ ผมว่าปล่อยโล่งๆแบบนี้ดูสวยกว่านะ ส่วนตัวนะครับผม โอเค ต่อมามาดูกันที่เรื่องของ front canard นะครับอ้าวใส่ไม่ได้นะครับ มันใส่กับ bumper ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปแล้วกันนะสำหรับเรื่องของ canard ต่อมาเรามาดูเรื่องของไฟหน้าแล้วกันนะ ไฟหน้ากดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมกดไปเมนูไฟหน้าไม่ได้ <laughs> จริงๆถ้าอยู่จุดนี้กดซ้ายไม่ได้ กดบนไม่ได้ โอเค มาจุดนี้กดบนไม่ได้ กดไปไงวะเนี่ย อันนี้กดขวา เอาไม่ได้อีกกดลงไม่ได้อีก กดไปไงวะ <laughs> นะครับ ผมกดไปเมนูไฟหน้าไม่ได้จริงๆนะเนี่ย นะครับ เปลี่ยนไม่ได้ ทุกคนครับ ผมเปลี่ยนไฟหน้าไม่ได้ ผมไม่สามารถไปเมนูไฟหน้าได้ มันกดไม่ได้จริงนะ หรือผมไม่รู้วิธีกดวะ ไม่ดิ กดไม่ได้จริง เนี่ยผมพยายามกดไปเมนูไฟหน้าแล้วกดไม่ได้จริง ช่างมันแล้วกันนะ ผมข้ามไปแล้วกันนะสำหรับเรื่องของไฟหน้า ไม่แต่งแล้วกันนะ มันกดไปเมนูไฟหน้าไม่ได้จริงๆนะครับผม หรือผมไม่รู้วิธีกดวะ มันต้องมีวิธีดิ ใช่ไหม เออแต่กดไปไม่ได้จริงว่ะตอนเนี้ย <laughs> นะครับเอาไปข้ามไปแล้วกันนะไฟหน้าผมปล่อยเป็นแบบไฟเดิมไว้แล้วกันนะไฟใสๆแบบเดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรข้ามไปแล้วกันนะสำหรับเรื่องของไฟหน้านะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อมามาดูกันที่เรื่องของซุ้มล้อหน้ากันบ้างนะ ก็จะมีเป็นของแต่งของ Speed Hunter ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งก็ดูแล้วไม่ค่อยต่างจากของเดิมเท่าไหร่นะ ของแต่งนี้จะมีคล้ายๆเป็นช่องอากาศด้านหลังล้อนะครับ แล้วก็ 2 อันนี้มันต่างกันยังไงวะเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้จะล้อมันจะยื่นออกมาเยอะกว่านะครับอันนี้จะยื่นออกมานิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นคล้ายๆของเดิมเลยนะครับไม่มีช่องอากาศด้านหลังนะแต่ว่า โป่งเนี่ยจะดูใหญ่กว่าอันอื่นเลยนะหรือเปล่าใช่ไหม เหมือนโป่งจะดูใหญ่กว่าอันอื่นเลยนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยอันที่สวยสุดผมว่าผมชอบอันนี้นะอันแรกนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆของเดิมเลยนะครับต่างกันแค่จะมีช่องอากาศด้านหลังนะครับแล้วก็ล้อจะยื่นออกมาแค่นิดเดียวนะครับไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับโอเคใส่ไปอันนี้ไปแล้วกันนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อมามาดูกันที่เรื่องของกระจกข้างกันบ้างดีกว่านะ กระจกข้าง wing mirror นะครับก็จริงๆของเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะ หรือเราจะเปลี่ยนดีนะเปลี่ยนแบบนี้ไหมแบบซิ่งแบบนี้เลยอันเล็กๆแบบนี้ก็ดูโอเคนะ ว่ะผมใส่เป็นอันเล็กๆแบบนี้ไปแล้วกันนะครับ โอเคใส่ไป เรียบร้อยนะครับต่อมามาดูกันที่เรื่องของ side skirt นะครับ side skirt ใส่เป็นอันไหนดีอะนะครับมีให้เลือกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมว่า Speed Hunter สุดท้ายนี่มันก็สวยนะแต่ว่ามันดูใหญ่ไปนิดนึงว่ะ อันนี้ก็ดูสวยนะแต่มันก็ดูเล็กไปนิดนึง ถ้าเราใส่ไปอันใหญ่เนี่ยผมว่ามันน่าจะดูเข้ากับชุดด้านหน้ามากกว่านะใส่ไปอันใหญ่ไว้แล้วกันนะมันดูเข้ากับชุด bumper ด้านหน้าด้วยนะครับโอเคใส่เป็น Speed Hunter อันสุดท้ายนี้แล้วกัน โอเคใส่ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาที่เรื่องของซุ้มล้อหลังนะครับโป่งล้อหลังก็มีเรื่องอันเดียวนั่นเองนะเป็นของ Speed Hunter ซึ่งผมดูแล้วถ้าเราใส่ไปอันนี้เนี่ยดูไม่ค่อยเข้ากับด้านหน้าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมว่าผมใส่เป็นของเดิมไว้แล้วกันนะให้ดูเข้ากับด้านหน้ามากกว่านะครับโอเคเพราะนั้นก็ข้ามไปแล้วกันสำหรับซุ้มล้อหลังเนาะต่อมามาดูกันที่เรื่องของด้านหลังกันบ้างนะด้านหลังเริ่มจากด้านบนก่อนนะสปอยเลอร์ อันนี้จะเป็นแบบคาร์บอนนะครับซึ่งก็ดูแล้วมันน่าจะดูเล็กกว่าอันเดิมด้วยซ้ำนะอันนี้ นะครับแต่มันก็ดูสวยลงตัวดีนะครับแล้วก็จะมีของ Speed Hunter อันนี้โอ้โหโคตรใหญ่ โคตรยาวนะครับเอ้ยก็ดูเท่อยู่นะดูเข้ากับพวกชุด skirt ชุด bumper หน้าที่เราใส่ไปอยู่นะครับหรือจะเป็นอันนี้โอ้โหอันนี้แบบตั้งแบบว่าแทบจะ90องศาแล้วอันนี้นะครับผม นะครับผมว่าถ้าจะดูเข้ากับชุดแต่งของเราสุดน่าจะเป็นอันนี้ว่ะนะครับใส่ไปอันนี้ไปแล้วกันนะดูเข้ากับชุด bumper ชุด side skirt ดีนะครับ โอเคแล้วก็เรื่องของ Sound System นะระบบเครื่องเสียงก็ใส่ไป โอเคเรียบร้อยแล้วก็เรื่องของป้ายทะเบียนนะครับมาดูกันที่เรื่องของ change background นะครับ background ป้ายทะเบียนเราเอาเป็น เอาเป็นไหนดี เอาเป็นนี้แล้วกันนะสีเหลืองๆแบบนี้ในดูเข้ากับตัวรถอยู่นะครับ โอเคใส่ไป แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนนะครับเอาเป็นกรอบตัวไหนดี เอาเป็น Speed Hunter แล้วกันนะครับ โอเคใส่ไป แล้วก็เรื่องของ Edit Text นะครับคันนี้เขียนว่าอะไรดีเขียนว่า EK9 แล้วกันนะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเค accept ไป เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของป้ายทะเบียนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อมามาดูกันที่เรื่องของ diffuser นะครับ diffuser มีแบบไหนบ้างนะ ดูแล้วมันไม่มีอันไหนดูแบบดูเข้าเลยอะนะครับผมว่าไม่ใส่ดีกว่านะ diffuser ปล่อยโล่งๆเหมือนเดิมไว้ดีกว่านะน่าจะดูสวยกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ข้ามไปแล้วกันนะแล้วก็เรื่องของไฟหลังนะครับไฟหลังเกือบลืมแต่งเลยนะครับไฟหลังก็มีให้เลือก3แบบนะครับมีแบบ มืดนิดนึงแล้วก็มืดสุดๆอันนี้จะเป็นเอ้ยมันต่างจากของเดิมยังไงวะ อ๋อจะเป็นคล้ายๆไฟ LED ป่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนิดนึงนะ จะเป็น ไฟอีกแบบหนึ่งนะ คล้ายๆน่าจะเป็นคล้ายๆไฟ LED หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันจะดูเป็นเม็ดๆมากกว่าด้านบนอะเห็นปะนะครับ ผมใส่เป็น ไฟอันสุดท้ายนี้ไปแล้วกันนะครับโอเคใส่ป้าย เรียบร้อยนะครับโอเคดับเครื่องนิดนึง แล้วก็เรื่องของอะไรอีกที่เรายังไม่ได้แต่งนะอ๋อท่อนะครับท่อเรายังไม่ได้แต่งเนาะก็มีท่อแบบไหนบ้างนะมีท่อยื่นอีกแล้วนะท่อแบบยิงลงเอ้ยแบบยิงลงก็ดูดีนะ หรือจะเป็นโอ้โหท่อยื่นนี้ไม่เอานะครับอันนี้ก็โอเคนะดูสวยนะ เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ ว่ะเอาเป็นท่อแบบไหนดีวะ นะครับ แต่ผมว่าอันสุดท้ายนี่ดูสวยเลยแหละดูเข้าเลยนะ หรือจะเป็นท่อแบบทรงยิงลงแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ เอาเป็นแบบไหนดีเนี่ย แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยผมว่าผมชอบเป็นอันสุดท้ายมากที่สุดนะทรงนี้เลยนะครับผมว่านี้น่าจะดูโอเคใส่ไปนี้ไปแล้วกันนะ โอเคใส่ไปเรียบร้อยนะครับ หมดแล้วยังของแต่งต่างๆน่าจะครบหมดแล้วไหมน่าจะเหลือแค่เรื่องของล้อแล้วนะครับที่เรายังไม่แต่งนะครับมาดูกันที่เรื่องของล้อกันต่อเลยแล้วกันนะครับเรื่องของล้อนะครับมาที่ล้อหน้านะครับริมแล้วก็เชนริมนะสำหรับเรื่องของล้อนี่เดี๋ยวผมขอใช้เวลาเลือกสักแป๊บนึงแล้วกันนะเดี๋ยวเราตัดกลับมาทีหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ล้อที่ต้องการแล้วนะครับก็จะเป็นล้อของทาง Cosmic นะครับเป็นล้อตัวนี้เลยนะเป็น Cosmic XT 006R นะครับก็ผมว่ามันดูเข้ากับ Civic ของเราดีนะไม่รู้สิผมว่ามันดูเข้าแบบแปลกๆอะนะครับเอาเป็นล้อตัวนี้ไปแล้วกันนะครับโอเคใส่ป้าย 2,000 เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปปรับขนาดของล้อนะครับเป็นไซส์ใหญ่สุดเลยไหมนะครับจริงๆใหญ่สุดมันก็สวยนะแต่ผมว่าคันนี้น่าจะเหมาะกับ ล้อเล็กๆยางใหญ่มากกว่าหรือเปล่านะ แต่แบบนี้ผมว่ามันก็ดูเล็กไปนะเอาเป็นว่าประมาณกลางๆแล้วกันนะ เอาเป็นล้อแบบขนาดประมาณกลางๆนะแบบไม่ใหญ่มากแล้วกันสำหรับคันนี้โอเคใส่ป้ายนะครับแล้วก็เรื่องของล้อหลังด้วยนะเดี๋ยวไปใส่เป็นตัวเดียวกันนะครับ โอเคริมแล้วก็เชนริมนะครับเป็นล้อของทาง Cosmic เนาะ ตัวไหนว่าตัวนี้โอเคใส่ป้าย เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของขนาดล้อด้วยนะครับก็เอาเป็นขนาดประมาณกลางๆเหมือนกับล้อหน้าเลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อมามาดูกันที่เรื่องของสีล้อแล้วกันนะสีล้อ เอาเป็นล้อสีอะไรดีอ่ะ ถ้าเอาขอบล้อด้านนอกเป็นสีโครมมันจะดูสวยไหมมันจะดูแปลกๆหรือเปล่า นะครับ เอ้ยมันล้อด้านในนี่หว่าเดี๋ยวขอดูด้านนอกก่อนแล้วกันตรงขอบล้อ ขอบล้อลองเป็นสีโครมดูสิ เป็นสีโครมแบบนี้มันจะดูแปลกหรือเปล่า มันก็ดูสวยนะ แต่ผมว่าสีเงินแบบเดิมสวยกว่าวะขอบล้อด้านนอกเพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนแล้วกันนะขอบล้อด้านนอกเป็นสีเงินเงินเหมือนเดิม มาดูด้านในดีกว่านะด้านในถ้าเราเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นล่ะเป็นสีขาวได้ไหม สีขาวแบบนี้ จะเป็นสีแบบเงินเงินแบบเดียวกับตรงขอบล้อเลยนะแบบนี้ก็สวยนะ หรือจะเป็นสีแบบอื่นดีนะครับสีแดงอะไรไหมแบบเน้นๆตรงล้อหน่อยก็สวยนะ เอาเป็นสีอะไรดี หรือจะเป็นสีดำแบบเดิมดีนะครับโอ้ สวยทุกสีเลยอะบอกตรงเนี่ยสีแดงก็สวยนะ สีเหลืองล้อแดงมันดูแปลกๆไหมแต่ผมว่ามันดูสวยนะดูแปลกดีอะนะครับ แต่จริงสีดำเดิมๆก็สวยนะ ผมลองเป็นล้อแดงแล้วกันนะผมอยากได้ล้อแดงว่ะผมว่าล้อแดงมันก็ดูสวยแบบแปลกๆดีอะนะครับผมใส่เป็นล้อแดงไปเลยแล้วกันนะครับผมสีเหลืองล้อแดงโอเค apply to all rim นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของ จานเบรกกันบ้างดีกว่านะจานเบรกคันนี้ผมใส่เป็นแบบ ซอสร่องแบบนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็เรื่องของคาลิเปอร์นะคาลิเปอร์คันนี้ผมใส่เป็นคาลิเปอร์ของ ใส่เป็นคาลิเปอร์อะไรดีวะนะครับ ใส่เป็น Brembo ไหมสีแดงไปเลยเข้ากับตัวล้อดีด้วย หรือใส่เป็น Wilwood ดี Wilwood ก็สวยนะ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยถ้าจะเอาเข้าที่สุดผมว่า Brembo น่าดูดีสุดนะน่าดูเข้าที่สุดละ เนี่ยผมใส่เป็น Brembo ตัวนี้แล้วกันนะครับล้อหน้าโอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของล้อหลังด้วยนะครับล้อหลังก็ไปเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับ มาดูกันที่เรื่องของเบรกดิสนะครับใส่เป็นจานเบรกแบบเซาะร่องเหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็เรื่องของคาลิเปอร์เบรกนะครับคาลิเปอร์ก็ใส่เป็น Brembo เหมือนกันนะแต่จะเป็น Brembo ตัวนี้แล้วกันนะเมื่อกี้ล้อหน้าเราใส่เป็นตัวนี้เนาะล้อหลังผมใส่เป็นตัวอันเล็กๆหน่อยแล้วกันนะครับโอเคใส่เป็นนี้ไป เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับส่วนของตัวล้อหรืออะไรกันเหลือตรงยางนะว่ะลืมยางเลยนะครับยางคันนี้เปลี่ยนดีไหมจริงๆเดิมๆก็สวยนะยางเดิมก็โอเคแล้วหรือเราใส่ลายตรงขอบยางนิดนึงไหม ลายตรงขอบยางมันก็สวยนะแต่ยางเดิมมันก็ดูแบบเป็นรถซิ่งบ้านๆดีนะ แต่ถ้าเราใส่ลายตรงขอบยางไปมันดูเป็นรถแข่งมากขึ้น นะครับ ผมว่าคันนี้ผมไม่ใส่แล้วกันนะลายตรงขอบยางผมปล่อยเป็นเดิมๆไว้แล้วกันนะดูเป็นรถซิ่งบ้านๆดีนะครับโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องของตัวล้อโอเคเสร็จหมดแล้วสำหรับชุด part แต่งต่างๆเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่เรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆกันบ้างดีกว่านะเอฟเฟกต์นะครับมาที่ Nitrous Color นะ Nitrous Color คันนี้ผมไม่เปลี่ยนนะ Backfire ก็ไม่เปลี่ยน Thai Smoke ไม่เปลี่ยนแต่งแค่ ไฟใต้ท้องแล้วกันนะ ไฟใต้ท้องคันนี้ผมใส่เป็นสีอะไรเดีย ใส่เป็น มีสีขาวไม่เห็นได้สีขาวธรรมดาธรรมดาเลยคันนี้ นะครับ รู้สึกจะไม่มีสีขาวนะ ผมไม่ใส่แล้วกันนะเราข้ามไปแล้วกันนะเรื่องของ Air Suspension นะระบบถุงลม คันนี้ผมไม่ใส่ดีกว่านะข้ามไปแล้วกันนะครับแต่ปกติเราก็ไม่แต่งอยู่แล้วนะเราก็ข้ามไปสรุปว่าเมนูเอฟเฟกต์นี้เราไม่ใส่อะไรเลยนะข้ามหมดเลยนะครับมาดูกันที่เรื่องของ stance ดีกว่านะจัดทรงนิดนึงนะครับคันนี้ก็ผมจะปรับให้มันเตี้ยลงหน่อยแล้วกันนะเดิมๆมันยังสูงอยู่เยอะเลยนะครับโอเคเตี้ยแบบเตี้ยสุดเลยดีกว่าอ่ะนี่เลยปรับล้อแบะดีไหมนะครับล้อแบะผมว่า คันนี้ผมไม่ปรับดีกว่าวะเอาเป็นแบบเดิมๆไว้แล้วกันนะไม่แบะนะครับส่วนเรื่องของความสูงเนี่ยจริงๆดูไปดูมามันก็ดูเหมือนจะเตี้ยไปนิดนึงนะอันนี้ผมปรับขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกัน เป็นประมาณนี้น่าจะกำลังโอเคนะครับ โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของ stance save ไปเรียบร้อยนะครับต่อมามาดูกันที่เรื่องของท่อเสียงกันบ้างนะเสียงท่อนะครับก็เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะ โอเคโอ้โหจริงๆเสียงเดิมก็เพราะอยู่แล้วนะ ผมปรับโทนให้มันเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วกันนะ ให้มันดังขึ้นหน่อย ไม่นิดนึงแล้วเพิ่มเยอะเลยแหละอ่ะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ aggressive เนี่ย ผมปรับขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ overrun นะครับ ผมลดลงดีกว่านะ ไม่อยากให้backfire มันเยอะเท่าไหร่คันนี้ โอเคแล้วก็ไป resonance เพิ่มเยอะๆหน่อยแล้วกัน โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องของเสียงท่อนะครับ โอเค save ไปดับเครื่องนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของแต่งต่างๆน่าจะครบหมดแล้วนะน่าจะไม่ลืมอะไรก็แต่งเสร็จแล้วทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทรงมันจะดูแบบ อารมณ์รถซิ่งแบบ บ้านๆนิดนึงนะอารมณ์แบบรถซิ่งแบบแนว street นิดนึงนะคันนี้อาจจะดูไม่ใช่ทรงสนามมากเท่าไหร่นะครับซึ่งคันนี้ทรงก็ดูสวยอยู่นะสวยใช้ได้เลยนะครับคันนี้ของแต่งก็ถึงจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็แต่งออกมาแล้วก็ดูค่อนข้างสวยอยู่โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปลองทดสอบวิ่งแข่งกันเลยดีกว่านะครับว่าพอไปแข่งกับคันอื่นๆแล้วเนี่ยมันจะสู้กับคันอื่นๆเขาได้หรือเปล่านะครับผมโอเคสำหรับสนามที่เราจะไปแข่งกันเนี่ยเอาไปสนามไหนดีนะครับเนื่องจากรถเราเนี่ยมันเป็นระดับแค่300กว่าๆเท่านั้นเองนะยังไม่ถึง400จะให้เราไปแข่งกับพวกสนามระดับ hypercar แบบนี้ก็น่าจะไม่ไหวนะเราเอาไปสนามที่แบบเบาๆสบายๆชิวๆกันบ้างดีกว่านะว่ะลองไปสนามนี้แล้วกันนะสนามนี้แนะนำรถระดับ340นะครับแต่ว่ารถเรา328ก็น้อยกว่าที่มันแนะนำแต่ก็คิดว่าน่าจะสู้ไหวอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปสนามนี้แล้วกันนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรา fast travel มาสักตรงไหนดีวะ fast travel มาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราขับไปที่สนามอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ไปกันเลย ว้า ไหนดูซิว่า Civic เนี่ย เวลาไปแข่งไปวิ่งเนี่ยมันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะเสียง VTEC นะครับเอาจริงคันนี้จะว่าไปก็สวยใช้ได้เลยนะผมว่านะครับถึงของแต่งมันจะดูแบบน้อยไปนิดนึงก็เถอะนะครับแต่ว่าพอแต่งแล้วเนี่ยมันก็ดูแบบเป็นทรงรถซิ่งเลยอะนะครับดูแบบ คือรถซิ่งอะนะครับ สวยใช้ได้อยู่อะโอเคเดี๋ยวเราขับไปสนามกันสักนิดนึงแล้วกันนะ โอ้เสียงเครื่องเสียงเครื่อง โอ้โห โอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ย เรื่องของความแรงอาจจะแรงไม่เท่ากับคันก่อนๆที่เคยแต่งนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคันนี้อาจจะไม่เน้นเรื่องของเครื่องเท่าไหร่นะครับเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมเปลี่ยนไส้ในเอานะครับ แต่จะเน้นเรื่องของเสียงมากกว่านะคันนี้ เสียงแบบรถซิ่งนะเอ้ยรถเกือบชน โอเค ไปผม ในตัดหน่อย ด เอาเว้ย200แล้วเว้ย200แล้วนะครับ เออข้างทาง <laughs> ชิบหาย สะกิดข้างทางหนึ่งทีนะมีรอยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้ โอเคไปครับผม อืด ปืดโอเค เบาเบา เบรกหน่อยเบรกหน่อยโอเค ไปครับโอ้โหสนามอยู่ไกลเหลือเกิน นะครับผม โอเค อืด ไปครับ ไปครับ เทคเปิดโลกเปลี่ยนโอเคเอ้ยเบาเบาเบาถึงละถึงละอืด เลยเกือบเลยโอเคทันอยู่ มาเริ่มแข่งกันเลยนะครับมันจะสู้คันอื่นเขาไหวหรือเปล่าเนี่ย นะครับรถเราระดับต่ำกว่าที่มันแนะนำด้วยนะ สนามนี้แนะนำ340แต่รถเราระดับแค่320เท่านั้นเองโอ้โหมี GTR ด้วย Porsche โอ้โห McLaren เรามันเป็นแบบ Honda Civic อยู่คันเดียวเลยมั้งเนี่ย โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยเอา ถึงจะไม่เจอระดับ hypercar แต่เราก็ยังเจอระดับซูเปอร์คาร์อยู่นะ ยังถือว่ายากอยู่ไปครับผม กดมิด เหยียบมิดไปเลย เหยียบมิดไปเลย ทันไหมโอเคโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย กูตามเขาไม่ทันเลยอะเอ้ยพี่เบาให้ผมหน่อยพี่ โอ้แลมโบกินี่อย่างนี้ โอเคขอแซงสักคันดีวะอย่างน้อยขอแซงสักคันสองคันได้ปะล่ะนะครับ แซงไม่ขึ้นเลยเฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย แซงแล้วเว้ยแม็กลาเรนแลมโบกินี่โดนกูแซงแล้วเรียบร้อย โอ้โหซีวิกก็ใช้ได้อยู่ โอ้โหสนามนี้รู้สึกโค้งจะเยอะนิดนึงนะ ไปครับผมด้านหน้าเป็นพอชนะครับ จะตามแซงทันไหมเนี่ย โอเคไป ในตัดมีเท่าไหร่เรากดหมดเลยฮะ โอ้โห รถเราแต่งมาแค่นี้นะครับ จะสู้คนอื่นเขาไหวหรือเปล่า เหยียบมิดมิดแบบไม่รู้จะมิดยังไงนะ โอ้โหเทคก็เปิดจะไม่รู้จะเปิดยังไงแล้วน่ะ <laughs> โอเคไป โอ้โห ไปผมด้านหน้าเป็นแอสตันมาตินนะไปครับผม โอ้โห ในตัดมีเท่าไหร่ใช้หมดจริง บอกเลยว่าในตัดไม่พอใช้ โอเค ตรงนี้โค้งเบรกนิดนึงเบรกโอเคสวยเอ้ยเบรกเยอะไปนิดนึงได้อยู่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 โอ้มันแซงคืนแล้ว ไปครับผมไปครับผมรอบสองแล้ว ชิบหายยังอยู่ที่4อยู่เลย กดมิด กดมิดเท่าที่จะมิดได้ โอเคในตัดหน่อย โอเค ไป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 โอ้โห โอ้โห โอเคแอสตันแซงอีกรอบนึงโอเค เนี่ยตอนนี้อยู่ที่3ยังอยู่ที่3อยู่ด้านหน้า2คัน ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรเหมือนกันนะมองไม่เห็น นะครับ มองไม่ค่อยชัด โอเคไปครับผมซีวิกเราจะยอมแพ้ได้ยังไง โอ้โหสนามนี้คือแบบบอกเลยว่า Civic vs Supercar นะครับ โอเค เอาเว้ยพลัง VTEC ไปครับผม ผมเหยียบมิดแล้วนะมันได้แค่นี้จริงๆนะครับ โค้งมันเยอะด้วยสนามเนี้ย โอเค ไป เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ยว้าวเหิน ไปครับผม ไปครับผมยังไงโค้งนี้ยังไงเบรก โอเค ได้อยู่ได้อยู่ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว โหยังตาม2คันหน้าไม่ทันเลยอะ2คันหน้ามันไวมากอะ โอเค ว้าว เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเริ่มมาเริ่มมา เริ่มมาเว้ยเริ่มมาเหมือนจะตามได้อยู่ โอ้โหเหมือนจะตามได้แต่ก็ตามไม่ทันอยู่ดี โอเคเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่เหรอขอแซงหน่อยดิพี่ ขอแซงหน่อยดิพี่ โอ้โหไม่ได้ว่ะเหมือนจะแซงได้ก็ยังแซงไม่ได้ว่ะทิ้งไปอีกแล้ว ไปครับผม ไปครับผมเอ้ยลงยากไปหน่อยนึงความเร็วตกเลย ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ยเฟอร์รารี่แซงขึ้นไปที่หนึ่งแล้วด้านหน้าเราเป็น Lamborghini Diablo นะ โอ้โหตามไม่ทันจริงเหมือนจะตามทันมันก็แบบฉีกห่างไปอีกแล้วอะ โอ้ย โอ้โหตามยังเหนื่อยบอกเลยว่าตามยังเหนื่อย นะครับผม โอ้โห โอ้โห ไปครับผม โอเค โหไม่ทันว่ะถึงเส้นชัยแล้ว ได้แค่ที่3เนี่ย โอเคแต่ได้แค่ที่3ก็ดีใจแล้วคันนี้นะครับเพราะว่าของแต่งอย่างที่บอกไปเครื่องก็เครื่องเดิมนะเป็นเครื่องเดิมที่มาเปลี่ยนไส้ในเฉยๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะแต่ถ้าเราเอาไปวาง V8 เนี่ยแน่นอนว่าแรงกว่านี้แน่นอนนะครับแต่เสียงก็จะไม่ได้เสียง VTEC ไงนะครับก็ต้องเลือกเอานะถ้าใครจะซื้อคันนี้มาลองแต่งดูนะครับถ้าเลือกเรื่องของความแรงเนี่ยอาจจะไปมองในเรื่องของเครื่อง V8 มากกว่านะครับแต่ถ้าอยากได้เสียงก็ต้องเป็นเครื่องเดิมนะครับแต่ว่าความแรงอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะเหมาะกับการเอาไปขับเล่นมากกว่านะถ้าจะเอาไปแข่งเนี่ยผมว่าเครื่องเดิมเนี่ยถ้าจะแข่งก็แนะนำเป็นสนามที่แบบไม่ได้ยากมากนะเป็นสนามแบบ basic basic ง่ายๆแต่พอมาเป็นสนามที่แนะนำระดับ 140 ขึ้นแล้วเนี่ยผมว่าค่อนข้างยากเลย อย่างเช่นสนามนี้เป็นต้นนะครับ ตามแบบว่าโอ้โหตามยากมากนะตามแบบซุปเปอร์คาร์นะในสนามไม่มีแบบรถ street ระดับเดียวกับเราเลยนะ มีแต่ซุปเปอร์คาร์ทั้งสนามเลย นะครับผมแล้วก็เรื่องของของแต่งคันนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะน้อยนิดนึงนะของแต่งอาจจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับแต่แต่งแล้วมันก็ทรงดูสวยอยู่นะ ดูเป็นรถซิ่งได้อยู่เลยนะครับทรงใช้ได้เลยนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแต่งให้ดูเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแต่งรถอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า